ครับก็ตั้งแต่วันแรกนะที่ แบงค์เนี่ยร่างอยู่ที่จันทบุรีนะครับก็ ไม่สามารถจะเอาร่างน้องกลับมาได้เพราะว่าเอกสารของแม่เนี่ยไม่ครบแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอากลับมาได้เมื่อไหร่เพราะว่าต้องไปดำเนินการเอกสารเนี่ยอีกอีกระยะหนึ่งเลยนะครับซึ่งผมก็ประสานทางพี่ธนกิจแล้วก็ ใช้วิธีของผมนะครับจนสามารถเอาร่างน้องเนี่ยกลับมาจากที่จันทบุรีนะครับมาสู่ที่กรุงเทพได้นะครับแล้วก็ดำเนินการในส่วนของการจองวัดนะก็สวดทั้งหมดสามวันนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน ผมกับเพื่อนๆดำเนินการให้ทั้งหมดนะครับค่าเดินทางจัดการให้ทั้งหมดแล้วก็ทราบเบื้องต้นว่าทางยายเนี่ยเขามีหนี้อยู่กว่า หกหมื่น ซึ่งแบงค์เนี่ยเขามีความตั้งใจว่าจะใช้หนี้ให้กับยายนะครับแต่ก็จบชีวิตไปก่อน นะครับจริงๆแบงค์มีโปรเจกต์เยอะมากเลยนะเยอะเยอะจริงๆผมฟังคือผมอยู่กับยายหลายวันผมก็หดหู่ไปด้วยเอาตรงเลยนะครับฟังแต่เรื่องมันน่าสงสารจริงนะก็ นะครับก็ พี่ชายผมนะครับพี่ธรรมนัสพรหมเผ่าก็ให้มูลที่จัดการให้ใช้หนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็จ่าย เงินเดือนให้เดือนละ ห้าพัน นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยยายก็บอกว่าแบงค์เนี่ยจะหาข้าวหาอาหารมาให้เอาเงินมาให้นะครับก็วันไหนทำงานได้เงินเยอะหน่อย ทำงานมีตังก็กลับมาซื้อเป็ดให้ยายนะครับเป็ดตัวนึงเนี่ยก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ยายจริงๆยายเขาเป็นคนขี้เกรงใจนะเขาก็แบบไม่อยากให้มาซื้อ อะไรแพงๆมาให้อ่ะนะแต่แบงค์อ่ะเขาอยากให้ยายกินดี นะครับนะ ผมก็เลยถามยายว่า ยายรู้ไหมครับว่า แบงค์เอาเงินมาจากไหนที่มาซื้อเป็ดยายบอกว่าทำงาน ผมก็ถามว่าแบงค์รู้ไหมครับว่างานเออยายรู้ไหมครับว่าแบงค์ทำงานอะไร ยายไม่เคยรู้เลย แต่พอผมมาได้ยินคำนี้ผม ในรถผมช็อกไปเลยนะเพราะว่าเป็ดตัวหนึ่งที่คนจะได้กินเนี่ยแม่งแลกอะไรกับ มาเยอะมากนะศักดิ์ศรีของความเป็นคนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันถูกลดทอนมากเลยถูกไฟจุดหัวให้กินเออเอาเท้าขยี้อ้วกใส่หัวแต่ละอย่างที่ทำมาเนี่ยแบงค์ได้เงิน นะครับเอาศักดิ์ศรีตัวเองไปขายยอมเป็นของเล่นของคนรวย ยอมกินเหล้ายอมกินอะไรที่มันแบบ มันเออมันทรมานตัวเองอะนะนะครับแต่ ก็เพื่อแลกมากับให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวไปต่อได้ มัน ก็น่าสงสารมากๆเลยนะครับก็ตอนนี้หลังจากที่ ช่วยไปแล้วสามอย่าง นะก็มีเมื่อกี้ก็สอบถามเรื่องบ้านนะครับบ้านก็ยังค้างอีกประมาณ สองแสน กว่า นะก็ตอนนี้เนี่ย อ่า ก็ถ้าไม่มีใครจัดการให้เดี๋ยวพวกผมก็จะหาวิธีการจัดการให้ นะครับนะแล้วก็เมื่อกี้สอบถามเรื่องการทำบุญ ก็แบงค์เคยบอกเมื่อกี้ถามนะแบงค์เคยบอกว่าอยากเคยพาจะพายายไปเที่ยวเชียงใหม่ อ่า ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมีไปทำบุญที่เชียงใหม่ก็เอาจะเอาคุณยายไปด้วยถ้าคุณยายเขาอยากไปนะครับนะ ก็เบื้องต้นแนวทางการช่วยเหลือของผม ประมาณนี้ในช่วงเวลาหนึ่งวันที่ผมเข้ามาช่วยแต่ผมต้องฝากตรงนี้ นะคือ การที่ผมเข้ามาตรงนี้เนี่ย ผมผมก็โดน อิมแพค หลายอย่างนะ นะอย่างแรกเลย นะก็มีคนบอกว่าทำไม ก่อนหน้านี้มีชีวิตอยู่ ไม่ออกมาช่วย ผมเอาตรงๆนะผมก็ไม่รู้เลยว่าน้องมันไปถูกกระทำเหมือน เหมือนฮิวแมนซูแบบเนี้ยเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับถูกกระทำแบบหนักขนาดเนี้ยไม่เคยรู้มาก่อนพอเกิดเรื่องเนี่ยเพิ่งรู้ถ้าวันนั้นเนี่ยทางครอบครัวเขารู้ผมเชื่อว่าเขาเอาเรื่องแล้วเขามาขอให้ผมเอาแน่นะครับแต่วันเนี้ย วันที่น้องจากไปแล้วผมเชื่อว่าผมทำได้เต็มที่นะ ผมย้อนกลับไปถามว่าไอ้คนบอกว่าทำไมถึงออกมาช่วยตอนนี้ ถามว่าวันนี้น้องเขาได้รับความช่วยเหลือแล้วหนักกระบาลอะไรของพวกคุณน่ะ ทำไมอ่ะน้องเขาได้รับความช่วยเหลือแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะเขาก็ควรที่จะได้รับความช่วยเหลือเปล่าวะเพราะว่าดูดิสิ่งที่เขาถูกกระทำมา มันสมควรเกิดขึ้นกับเขาไหมล่ะ แล้ววันนี้ผมไม่ได้เสลอหิวแสงมายืนอยู่ตรงนี้ครอบครัวเขาเรียกผมให้มาช่วย แล้วถามว่าวันนี้สิ่งที่ผมทำให้เขาอ่ะ ไอคนที่พูดอ่ะทำได้สักครึ่งหนึ่งหรือเสี้ยวหนึ่งที่ผมทำให้เขาบ้างหรือยัง วันนี้คุณน่ะได้มางานเขาบ้างหรือยัง ได้จัดงานให้เขาหรือเปล่า ทำอะไรให้เขาบ้างพวกคุณมีแต่ตั้งคำถามเพื่ออะไรอ่ะ นะน้องได้อะไรจากสิ่งที่คุณพูดออกมา ผมไม่เคยใช้งานน้องเลยไม่เคยไปให้น้องทำอะไรประหลาดพิสดารเลยด้วยซ้ำ นะแต่ผมมาทำให้เพราะผมสงสาร นะครับถ้าวันนี้ท่านไม่สงสารหรือว่าไม่อยากจะช่วยก็แค่หุบปากไปเปล่าวะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย นะ กับอีกคนนึงผมขอโทษนะอันนี้อาจจะกระทบพี่น้องผมหลายท่านนะในเนี้ยก็มีนักข่าวที่ทำงานกับผมเยอะมากแล้วก็เคยไปลงพื้นที่ทำงานกันแบบทุลักทุเลมากเลย นะแต่วันนี้ผมไปเจอ โพสต์หนึ่ง นะ มัน แย่มากเลยอ่ะผมลงในกลุ่มนักข่าวนะผมยังเห็นแล้วผมรู้สึกว่า ผม ผมรู้สึกแย่มากเลยอ่ะเพราะว่า มาบอกว่าผม ดังได้ก็เพราะนักข่าวอย่างกูมึงดังได้ก็เพราะนักข่าวแบบกู กูไม่รู้จักมึงครับบอกตรงๆกูไม่รู้จักมึงเลยมึงเคยมาผลักดันกูตอนไหน เนี่ยมีเนี่ยพี่ๆน้องๆเนี่ยเคยไปลงพื้นที่เนี่ยเนี่ยไปกับผมไอ้พวกนี้เออสนับสนุนซึ่งกันและกันแต่เราทำงานน่ะ มันคือการสนับสนุนซึ่งกันและกันหรือเปล่าวันนี้ผมถามว่า ผมนี่น่าจะเป็นคนมาออกไมค์วันคนท้ายๆเลยด้วยซ้ำมั้ง นะผมไปตั้งแต่วันแรกถามว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานน้ามาหาผมผมคุยข้อมูลกับน้าผมก็ไปรับยายที่บ้านเพื่ออะไรไปดำเนินการในส่วนของวัดไง วันแรกควรดำเนินการในส่วนของอะไรการเยียวยาเมื่อวานผมไม่ได้สัมภาษณ์เลยดีกว่า เนี่ยไม่ได้มายืนไมค์อย่างนี้เลยไม่มีเลย นะก็เดินไปเนี่ยใครเนี่ยดูใน Live มั่งมาจิ้มมั่งนี้นี่หน่อยไม่มีแบบมายืนอะไรอย่างนี้เลย นะครับเพราะต้องการเอายายมาแต่ถามว่าคุณบอกว่า ตั้งใจเข้าไปช่วยคุณช่วยอะไรอ่ะวันนี้คุณช่วยอะไรบ้างหรือยังคุณได้ทำอะไรให้เขาไปบ้างหรือยัง แล้วผมถามว่าอย่างที่น้าเขาบอกอ่ะว่า เขาเป็นเจ้าบ้าน นะคุณน่ะเดินเข้าไปบ้านเขาจะพาแม่เขาไปออกรายการ คุณขอลูกเขาหรือยัง นะแล้วถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดนะผมว่าต้นสังกัดควรตรวจสอบนะ ถ้าถามว่าเจ้าบ้านแล้วไงผมถามว่าถ้าคนเดินเข้าไปบ้านคุณไปหาแม่คุณไปหาลูกคุณแล้วเอาเขาออกมาจากบ้านโดยที่จะมาออกรายการโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตคุณคุณโอเคป่ะ คุณโอเคหรือเปล่าล่ะ ถ้ามีคนเดินไปหาแม่คุณแล้วบอกว่าเฮ้ย ออกไปกับผมเถอะไปออกรายการเถอะโดยที่คุณไม่รู้เลยคุณโอเคป่ะทั้งที่ตัวคุณเป็นเจ้าบ้านกลับหัวกลับตัวกันดิไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพอผมออกมานะพอยายเขาออกมาทำงานเรื่องหลานตัวเองมาเอาเรื่องวัดบ้างมาเอาดำเนินการในเรื่องของเอาร่างกลับมาบ้างคุณมาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยไม่โอเค อย่างเงี้ยมันมันได้เหรอวะ แล้วบอกว่าอะไรไอ้คำหนึ่งที่ผมแบบ ไอ้นี่มากเลยบอกว่าอะไรนะถ้ามีคนเดินตามคนดีๆเขามีคนเดินตามเนี่ยมีเหมือนอะไรมาเฟียมาเฟียสักอย่างอะ ทำไมอะผมไม่มีสิทธิ์ป้องกันความปลอดภัยให้กับตัวเองแล้วก็ญาติคนตัวเคสผมเหรอ ทำไมอะ คุณคุณมีอะไรหรือเปล่าผมถามว่าวันเนี้ยที่คุณบอกว่าคุณช่วยคุณไม่ได้มาเอาเรตติ้งคุณช่วยอะไรไปแล้วบ้าง วันเนี้ยวันแรกอ่ะคุณได้ทำอะไรให้เขาไปบ้าง คุณผมถามกลับผมพาเขามาวัดไม่ได้มาออกไมค์แบบเนี้ย แต่คุณจะพาเขาไปออกรายการอันนี้คุณช่วยเขาเหรอคุณไม่หวังถึงเรตติ้งจริงๆเหรอ นะถ้าไม่ช่วยหรือว่าไม่ชอบ เวลานี้นะครับหุบปาก
ถามเรื่องเมื่อสักครู่นี้ที่ทางคุณเอ็มได้มีการพูดคุยคุณยายมีการพูดคุยประเด็นอะไรบ้างแล้วในการเสนอความช่วยเหลือกับคุณยายบ้างครับ
ครับก็เบื้องต้นนะตัวเอ็มเนี่ยติดต่อมา ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับว่า อยากจะคุยกับทางครอบครัว นะแต่ผมก็บอกว่า ถ้าจะคุยขอคุยต่อหน้า นะครับแล้วก็คุณจะดำเนินการเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณไปทำกันบ้านมานะครับนะก็ ผมก็ไม่อยากไป guideline ว่าคุณต้องทำนู่นทำนี่นะเพราะตอนคุณทำไม่มีการปรึกษาใครนะคุณทำกันเอง แต่เวลานี้จะให้ผมไป guideline ผมว่ามันคงดูประหลาดประหลาดผมคงมานั่งผมมานั่งฟังได้แต่ผมคงแนะนำให้คุณทำนู่นทำนี่ไม่ได้ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าการที่เขาจะบอกอะไรออกมาหรือจะไปทำช่วยเหลืออะไรเนี่ย มันป๋าอย่างที่เขาจริงไหม อันนี้ผมขอโทษนะเอ็มอาจจะฟังอยู่เอ็มก็จะได้รับรู้คำพูดเหมือนกันนะครับว่าวันนี้คุณบอกว่ากินเหล้าหมดเนี่ยแบนหนึ่งเนี่ยให้หมื่นหนึ่ง นะถามว่าถ้าเยียวยากุ๊กกูอ่ะผมพูดภาษาแบบชาวบ้านนะกุ๊กกูแบบ เนี่ยเอาผมให้อ่าเดือนละหมื่น ผมไม่ได้ดูถูกนะแต่แบบถ้ารวมๆออกมาแล้วแบบโอ้โห ก็ทุกคนก็อาจจะมีตั้งคำถามว่าป๋าจริงหรือป๋าโมกอะนะนะครับก็ลองลองคิดดูว่าสิ่งที่เราทำไปอะนะอย่างที่เอ็มบอกว่าสำนึก มัน คู่มันคุ้มค่ากับชีวิตคนคนหนึ่งไหมแต่ผมบอก เอ็มอย่างนี้เมื่อกี้ว่าวันนี้สิ่งที่เอ็มมาเยียวยาไม่รู้แหละอาจจะเป็นเบื้องต้นก็ได้เอ็มอาจจะคิดได้ในวันข้างหน้าว่าเออไอ้นี้มันอาจจะเพิ่มเติมหรือทำนู่นทำนี่จะอะไรก็แล้วแต่การเยียวยาคือการเยียวยาเขามีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาแต่เรื่องของผลที่จะตามมาสมมุตินะอนาคตอาจจะถูกดำเนินคดีอาจจะมีการถูกถูกตั้งข้อหา ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการไปไม่ใช่ว่า จ่ายวันนี้ทุกอย่างจบไม่ใช่ นะครับนะก็คุณมีสิทธิ์เยียวยาเขาก็มีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาเพราะฉะนั้นก็ว่าไปส่วนถ้ามีการดำเนินคดีก็ว่าไปนะครับ
นี่การเยียวยาที่เรา แล้วก็ทางคุณยายเองพึงพอใจไหมครับหรือว่าแบบต้องแบบทางคุณเอ็มต้อง รับผิดชอบตรงนี้เพิ่มเติมไหมครับหรือว่าให้เขาดำเนินการต่อไป
ทางนี้ไม่มีการเรียกร้องอะไรเลยนะตอนนี้ยังไม่มีการเรียกร้องอะไรเลย ก็ผมบอกแล้วว่าถ้าเขาตอนทำเขาไม่ได้ปรึกษาใครเวลาเนี้ยเขาควรที่จะคิดเอาว่าเขาควรทำอะไรบ้าง นะครับนะเขาก็ไปคิดมานะครับก็ทางนี้ก็ไม่ได้เสนออะไร
พี่กันพี่กันจากที่ไปออกรายการนะครับ คุณเบิร์ตเขาได้มีการพูดยังไงบ้าง
ครับ
การช่วยเหลือทางครอบครัวน้อง
ตอนแรกๆผมพูดตรงๆนะอ๋อเขาบอกว่าพยายามจะชดใช้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำได้ตามที่กำลังเขามี แต่แรกๆผมก็ฟังฟังก็เกือบเคิมต้องใช้เกือบเคิม นะบอกว่าเบิร์ตบอกว่าเดี๋ยว เอ่อเรื่องมันเกิดเนี่ยเพราะว่ามีคลิปตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะดูเจตก็มาพูดในมุมที่คนตายเขาเอาพูดตรงๆนะคนตายเขาไม่ได้ลุกมาแก้ต่างหรือคนตายเขาก็พูดไม่ได้ นะครับแต่ต้องถามว่าสิ่งที่ เบิร์ตทำกับ ตัวแบงค์เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นหรือเปล่าอ่ะ นะถามว่าผมขอโทษนะ กินเอาอึให้กินเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีคอนเทนต์เอาอึให้คนอื่นกินนะป่ะ แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้ตัดต่อนี่แล้วจะรู้ได้ไงว่าเอาไว้ให้แบงค์กินวันนั้นมันตัดต่อ ก็ถามถึงหลักฐานว่ามีหรือเปล่าก็บอกว่าไม่มี นะและอีกอย่างหนึ่งคือถามว่าจะมาวัดหรือเปล่าผมก็ถามจบรายการนะจะมาวัดหรือเปล่า ก็บอกว่าจะมานะ ไหนอะ ไหนอะเบิร์ตอยู่ไหน เบิร์ตอยู่ไหนเนี่ยมันเลยทำให้คิดได้เลยนะเว้ยว่าการที่ภาษาชาวบ้านนะมึงพูดกับกูมึงพูดไปขอไปทีป่ะวะ ฮะลูกผู้ชายพอป่ะวะฮะ พูดเพื่อเอาตัวรอดหรือเปล่าวะและที่มึงพูดในรายการทั้งหมดจะเชื่อได้ไง ฮะ ผมถามว่าเฮ้ยอยากบวชให้น้องมันป่ะวะสำนึกผิดจริงป่ะวะ อยากบวชให้ครับพี่สำนึกจริงๆครับไหนอะมึงอยู่ไหน ฮะแต่ที่มึงพูดมาทั้งหมดบอกว่าจะเลิกทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นไอ้ที่มึงพูดมาอย่างนี้กูเชื่อได้ไหม นะ เป็นลูกผู้ชายอะนะเวลาเกิดเหตุแล้วกล้าทำมันก็กล้ารับนะเว้ยนะไม่ใช่เหมือนวันแรกบอกโอ้ยไม่มีการจ้างเลยไม่มีนู่นไม่มีนี่เลยพอถึงเวลาจริงอ่ะวันเนี้ย โดนขยี้โดนโดนต้อนถึงจนถึงรับอย่างเงี้ยลูกผู้ชายไหม ฮะ อะไรเพิ่มไหม
พี่กันได้ถามเบิร์ตไหมครับว่าที่มีการพูดจริงไหมกับทางฝั่งของแม่ว่าเรื่องของไม่มีปัญญาจ้างทนายดีๆมาสู้กับเขาหรอกเนี่ยเขาได้พูดคำนี้จริง
มัน อ่าบอกว่าไม่ไม่เกี่ยวไม่รู้จัก ไม่รู้จักคนนี้ไม่ได้มาทางมันแต่เดี๋ยวผมก็จะถามเนี่ยเมื่อกี้รอสวดเสร็จก็จะถามเอ็มเรื่องเนี้ย ว่าใคร นะแล้วเมื่อกี้ตอนที่ผมเดินทางมา คนที่ดูแลบ้านคือคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของบ้านของยายเนี่ย เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกกังวลใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะไอ้คนที่ไปกับกับแม่เนี่ย โทรไปหาเขาถามว่าบ้านยายอยู่ไหน ถามทำไมอ่ะ ฮะอยากรู้เหรอมานี่ดิอยากรู้มานี่อยู่นี่ ทำไมอ่ะอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไหนแต่เนี่ยตัวอยู่วัดก็เห็นเนี่ยไลฟ์สดทุกคนก็ออกหมดอยู่นี่ไงมาดิอยากคุยมานี่ แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อยมานี่ ถูกป่ะทุกคนกลัวป่ะล่ะบ้านอยู่ไหนอยู่ดีมึงโทรไปถามบ้านเขาทำไมมึงพูดกับเขาแบบนั้นน่ะถามว่าการที่คุณถามเขาว่าเฮ้ย คุณทนายฝั่งนี้ดีมีข้อมูลกล้องวงจรปิดทางนู้นไม่ผิดมีโอกาสชนะมันใช่เวลาที่มึงควรพูดไหม เราพูดเพื่ออะไร
อ๋อแต่เบิร์ตเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนพูด
ไม่ได้เป็นคนพูดไม่รู้จักแต่ อ่าคนที่ไปด้วยอ่ะเขาบอกว่ามาจากฝั่งนี้ฝั่งเอ็ม อ่าคนที่ไปรับอ่ะนะแต่ก็เดี๋ยวจะถามเหมือนกันนะว่าใคร นะครับ
แล้วตอนนี้สามารถติดต่อคุณเบิร์ตได้ยังครับว่าทำไมคุณเบิร์ตถึงยังไม่มาวันนี้
ยังเลยเนี่ยก็เดี๋ยวรอสวดเสร็จอะไรเสร็จก็ออกมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะไล่ตามก็อย่างเมื่อกี้ที่ถาม บอกว่า มีคนในงานเนี่ยหลายคนตอนที่ร่วมวงก็น่าจะพอมีหลายคนถูกไหมเจ้าของงานหนึ่งคนไอคนที่ถ่ายคลิปล่ะคนที่ถ่ายภาพล่ะ อยู่ไหน มาขอโทษเขายังหรือต้องให้ตัวเอ็มมาออกหน้าคนเดียว ผมตั้งคำถามนะตอนอยู่นี่อยู่กันเยอะแยะเลยอะ สนุกสนานขำกันหลายคนเลยอะ แล้ววันเนี้ยคนที่ออกมารับผิดชอบมีคนเดียวเหรอ คนเดียวเองเหรอแต่ตอนขำขำด้วยกันนะ สนุกด้วยกันนะ รับผิดชอบคนเดียวเหรอ เนี่ยเหรอ ฮะ โหแม่งจริงเลยเมื่อกี้ถามว่าจะมีใครจะคุยเพิ่มไหม เก็บ ไม่มี แม่งผมผมต้องสงสัยนะถ้าไม่ได้เนี่ยทุกคนมาช่วย แย่ว่ะดูทรงแล้ว นะ
ขอบคุณครับพี่กัน